หวังว่ามันจะไม่มีตัวอะไรตามมาจากห้อง90นะ แล้วขอให้โชคดี <laughs> เฮ้ย เปิดประตูดีกว่า พาเยงเชงโอเค ไป ไป ไปไหนก็ไป yeah let's go yeah โอ้ย ห้องมืดจังเลยอะ มืดมาก มืดมาก ฉันจะบอกเพื่อนว่าถ้าฉันออกไปจากโรงแรมนี้ฉันจะบอกว่าฉันเจอตุงตุงตุงซาฮูล่ะที่มันตั้งเป็นตุ๊กตาอยู่ตรงนั้นด้วย ละมั้ง และ ป้ายนี้เขาบอกว่ากี่กิโลเมตรนะถึงจะถึง โอ้อีกไกลเลยแหละ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยตัวอะไรเนี่ย เฮ้ยตัวอะไรอ่ะตัวอะไรอ่ะเฮ้ยเฮ้ยสัตว์ประหลาดเหรอสัตว์ประหลาดเฮ้ยสัตว์ประหลาดสัตว์ประหลาด สัตว์ประหลาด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 สัปเหร่อผมเจอสัปเหร่อทุกคนผมเจอสัปเหร่อ โอ้โหโอ้โหโอ้โหน่ากลัวมากเลย โอ้ย จะกลัวทำไมข้าเป็นแค่ผู้ดูแลสวนก็อย่ามาเหยียบสวนฉันก็พอไม่งั้นก็ไม่โกรธแกอยู่ดี เอออย่ามาเหยียบหญ้าหญ้าพังหมด เฮ้ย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  เฮ้ยได้ยินเสียงอะไรวะ เสียงอะไรอย่าบอกนะ พี่ตาเหลือง พี่ช่วยบอกหน่อยว่าเมื่อกี้เสียงอะไรไม่รู้ จะรู้ไหมแต่เสียงมันคุ้นๆนี่เสียงอะไรอ่ะ เฮ้ยเฮ้ยระวังตัวไอ้หนู ผมหนูยังไงอ่ะ ผมไม่ใช่หนูผมเป็นคนเออนั่นแหละ แถมผมก็ไม่ใช่เด็กแต่ผมตัวโคตรใหญ่ เออรู้ ดูนั่นสิมันได้มีสัตว์ประหลาดมาแน่เลย เสียงดูคุ้นๆแท้ จะขอแนะนำตัวก่อนฉันชื่อเคียวนะ เฮ้ย นี่มัน ไอ้โคมเว้ยไอ้โคมไฟ ฉันชอบเรียกมันว่าไอ้โคมไฟนะแต่มันชื่อโคม ส่วนฉันก็ชื่อเคียวแต่คนอื่นชอบเรียกว่าพี่เคียว มา แล้ววันนี้ แกก็จะได้เจอตัวฉันแล้วเหรอ ใช่เจอตัวฉันใช่แกต้องเจอตัวฉัน ใช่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  ฉันจะเจอนาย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 แล้วแล้วแล้ว ว้าวว้าวว้าว นายจะสุขสบายดี นายควรตายได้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  ขอหา เอามนุษย์มาที่นี่นี่นี่ ขอให้โชคดีนี่นี่นี่ ฉันจะช่วยนายเองเองเอง ถ้าไม่มีปัญหากับฉัน ฉันจะบอกนายว่า นายงานมัน โคตรเท่เลยเพื่อนเพื่อนเพื่อน แต่ฉัน จะจัดการแก ตามพรบกฎหมายหมาย ของพวกเรา ตัวบ้าอะไรไหมเนี่ย แกตายซะ ว้าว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 ฉันจะตายนะ ขอให้โชคดี พวกมัน เขาไม่ใช่มนุษย์ จะตายซะ ไอ้ตัวประหลาดฉันจะฆ่าแกเอง เฮ้ย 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 เรียกคือสัญญาเรียกคือสัญญาเลยลากต้นไม้ที่แกเอามาเชื่อมต่อกับตัวของฉันในอดีต ที่เป็นเคยเป็นบาดแผลอันยิ่งใหญ่ที่แกเอารากไม้ของแกมาไว้กับตัวของข้าสุดท้ายก็ไม่ได้ช่วยอะไรเพราะว่าข้าดึงเส้นประสาทออกมาแต่ตอนนั้นแล้วเรียกคืนสัญญาณเรียกคืนสัญญาณ <laughs> จะเอาจริงฉันก็สามารถฆ่าแกตายได้เลยแต่ที่พวกเราเป็นเพื่อนกันฉันก็แค่ตักเตือนพวกแกว่าห้ามมายุ่งกับมนุษย์ตอนนี้เราไม่ได้ต้องการฆ่ามนุษย์พวกเราต้องการฝนฝนคือสิ่งที่ทำให้ต้นไม้เติบโตและเรา ใช้รากในการดูดซึมพวกอาหารและของต่างๆทำให้ต้นไม้มีเป็นรุ่นต่อไปแต่ไอ้พวกกินเลือดคือไอ้พวกล้าหลัง แกตายซะ ตัวได้เลยนะโอ้ยจะออกได้ไหมเนี่ยโอ้ยเลิกสู้ปะ โอ้ย เรียกคืนสัญญาณเรียกคืนสัญญาณโอ้ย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  เรียกคืนสัญญาณเรียกคืนสัญญาณโอ้ยแกนี่ เดี๋ยวสรุปนี่มันจะสู้กันเสร็จไหมเนี่ยปวดหัวและเสียงอะ เรียกคืนสัญญาณเรียกคืนสัญญาณเรียกคืนสัญญาณโอ้ยไอ้สัตว์ประหลาดนี่ไม่ต้องมายุ่งกับฉันเลยออกไปฉันจะฆ่าแกเอง ไร้ซึ่งความคิดไร้ซึ่งความคิดคิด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 คิด โอ้ย ไอ้นี่ตายยากตายเย็นยังเลยขอบคุณนะไอ้พี่เคียว เอ้ย ฉันว่าฉันต้องไปต่อแล้วแหละ เฮ้ยเดี๋ยวขอดูเข็มทิศกันนะพี่เคียวเหมือนจะไปทางนั้นอ่ะ ตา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 สาหัว คนละตัวคนละ โอ้ยไอ้นั่นมันเด็กรุ่นใหม่ชัดๆเลยพูดแต่ตัวอะไรก็ไม่รู้ไม่เห็นจะรู้จักเลยอะไรตัดตัดตัดในของมัน ตัดหญ้าแน่เลยโอ้ ก็ไม่อยู่ด้วย ใครบอกว่า ยังไม่ตาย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 เรียกคืนสัญญาณยาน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  เฮ้ย มาแล้วเหรอ โอ้ยเสียงอะไรวะ ฮ่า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 เนี่ยคือสัญญาณยานเนี่ยคือสัญญาณ เนี่ยทางนี้ที่เข็มที่เขาบอกมา อุ้ย เฮ้ยโอ้ย่าเปิดให้เลยอ่ะดีyes เนี่ยคือสัญญาณ เนี่ยคือสัญญาณ
แล้วกันนะนะ นี่นายมาทำในที่นี่ละฉันเห็นว่ามนุษย์เดินมานะ
ก็ เธอคงเห็นใช่ไหมล่ะฉันจะมากินมนุษย์ไง ฉันอยากกินมนุษย์เจ้าเนี้ย
มนุษย์อย่างนั้นเหรอ ฉันไม่อยากเลยนะคนที่จะกินมนุษย์จะเป็นสัตว์ล้าหลังมากกว่าพวกพืชต้องการผลมากกว่านะ
แต่ฉันจะกินมันฉันก็หายเลือด
แล้วคงให้นายไม่ได้หรอก เพราะว่ามนุษย์เดี๋ยวนี้เขาฉลาดกับพวกเราเขาอาจจะสูญพันธุ์ก็ได้แต่พวกเราสามารถสร้างตัวใหม่ขึ้นมาได้เสมอ แล้วก็อยากไปฆ่าเขาดีกว่านะมนุษย์อันคนนั้นอาจจะเป็นคนสุดท้ายของโลกก็ได้ นี่แหละฉันรู้แล้วว่าทำไมเพื่อนถึงไม่คบแกเพราะแกมีนิสัยล้าหลังอย่างนี้ไงล่ะ
เฮ้ยด่าซะเจ็บเลย
ถ้ายังไม่ฟังอีก ก็แล้วแต่นายแล้วกัน แล้วแต่กรรมของนายอ่ะ ขอให้โชคดี นะ
โอ้ย แก
ว่าถ้าขอบอกอะไรอย่างหนึ่งนะ
ว่า
แล้วเมื่อวานฉันซื้อหวยของมันแต่ฉันยังไม่ถูกสักตัวเลขหนึ่งเลยเกิดมันยังไม่เคยถูกเลย
เออ พวกแกอยู่ที่ไหน ข้าพร้อมแล้ว แกต้องตาย <laughs>